ต้นกล้าให้เสียงภาษาไทย เห็นนั่นเปล่าอ่ะ
จ้าจ้าแต่ครั้งนี้ช่วยตามฉันมาเงียบๆได้ไหมเราต้องรีบออกไปจากที่นี่
อืม
อย่าบ่นกันแล้วกัน
ก็ได้ก็ได้
นี่นายกลัวเหรอ
ฮะ <laughs> เปล่า หมายถึงมันก็มืดอยู่นะ คงไม่มีแมงมุมแถวนี้ใช่ไหมอะหรือจะเป็นหุ่นแมงมุมโอ้ยขอละอย่าเป็นหุ่นแมงมุมเลย ที่นี่เหรอ
ในนี้
เอ่อหวัดดี หุ่นน้องแมว อะ กับดักเชือกเหรอ เธอเป็นใครเนี่ย ลูนี่ตูนเหรอ
งั้นนี่สินะที่มาของพลัง ฉันชื่อเปปเปอร์มินต์
เดี๋ยว เสียงนั่น เธอเป็นแมวนี่
เอส โอ เอส เป็นหูเป็นตาให้ฉันน่ะแต่ดูเหมือนน้องจะชอบนายนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้ก็ได้คืนให้ก็ได้
ลุกขึ้นซาพักขี้เซาเรามีงานต้องทำนะ
งั้น เอส โอ เอส บอกว่าเธอจะช่วยฉันหนีออกไปจากที่นี่ใช่ไหม
ใช่ หลังจากนายช่วยฉันหาสเปกตรา
มันคืออะไรฉันไม่รู้ด้วยซ้ำ
ไม่ต้องรู้ก็ได้ มันเป็นเรื่องของวงใน
งั้นก็ แย่ใช่ไหม
ใช่ และพวกฉันกำลังเปิดโปงมันอยู่ ถึงจะเล็กแต่
เล็กนี่หมายถึงเธอกับแมวใช่ไหมฉันยังใหญ่กว่านี้เลยนะ
นี่น่ะเหรอร็อกสตาร์ได้เล่นกีตาร์เป็นหรือเปล่าเธอ
ฉัน <laughs> เออเออก็ก็
กริยาสอสกุล
คือว่า
ฟังนะ ทางข้างนี้เป็นอย่างกับเขาวงกตเต็มไปด้วยรปภจะออกไปนายต้องให้ฉันช่วย
ไม่อะตลอดทางฉันก็ทำได้เออ อืม
แย่มากถ้าไม่มีฉันไง นี่ถ้านายช่วยฉันฉันจะพานายออกไปจากเกาะแวนเดลเล่แน่
เค ไงก็ได้มั้งนะ
Perfect
นี่คือฐานเธอเหรอ ปฏิบัติการเธอนี่ก็เล็กจริงแหละ
ตอนนี้ก็รวมนายด้วย นอนโซฟาก็ได้นะ
หรูหราซะไม่มี
ไงก็เถอะช่วยฉันอัปเกรดแขนนายได้นะ ถ้านายยังเก็บเศษเหล็กไว้ มาคุยกันก่อนจะออกไปดีกว่า รายงานภารกิจ โปรแกรมสเปกตาก็คืออย่างที่บอกลับสุดยอด และมีแค่สมาชิกระดับท็อปเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้
แล้วเธอจะกังวลทำไมอ่ะ สเปกตราอาจจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ย
รู้แค่ว่าคนในบอกฉันมาอีกทีก็แล้วกัน
ได้ ตามนั้นเลย
ก็ตามนั้นล่ะ เราจะต้องกลับเข้าไปที่ฝ่ายการผลิต โดยใช้ทักษะฉันและพลังนาย เราจะบุกเข้าไปหาหัวหน้าฝ่ายผลิต นี่คือเรก้า และถ้าเราโชคดีนางคงยุ่งกับการเก็บกวาดซากที่นายทำไว้ เราเข้าถึงคอมนางขโมยไฟล์ของสเปกตราและออกมา
เจ๋งๆ ฉันไม่ได้ฟังหรอกแต่ดูเร็วนะง่ายดิ
เยี่ยม ตอนที่นายออกไปฉันจะซิงค์แขนนายกับ เอส โอ เอส อาจได้รู้ท่าใหม่ได้บ้าง
อะไรนะ นี่เธอไม่ไปด้วยเหรอ
ภารกิจอันตรายขนาดนั้นอะนะ ฉันไม่โง่ทำหรอก ฉันให้เป็นหน้าที่นาย
ได้เลยอะเดี๋ยว นี่เธอจะบอกว่า ฉันมาแล้วยาหยี
นายพูดอยู่กับใครนะ
ฮะเอ่อ
ไปที่ออฟฟิศของเรก้ากันเถอะ มาอยู่ตรงนั้นน่ะ
สูงน่าดูเลยอ่ะ
นายจะต้องบุกไปตึกฝ่ายการผลิต เดี๋ยวฉันนำทางเอง พยายามอย่าให้เตะตาก็แล้วกัน
เอาล่ะ เอส โอ เอส มาสนุกกันดีกว่า เฮ้ย นั่นเคลนี่ และนั่นเธอชื่ออะไรนะ หัวหน้าเวนเดเล่คนเก่าอ่ะ
เอ่อ ร็อกซาน แวนเดลเล่ เอาจริงปะเนี่ยชัย เธอสร้างบริษัทขึ้นจากดินเลยนะ เรียนประวัติศาสตร์หน่อย
ไม่เห็นต้องว่ากันเลยเนี่ย
เอ้ย อย่างน้อยก็ให้เครดิตหน่อยเถอะ
โอ้โอ ฮ่า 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 จ้า จ้า อือ ห้า
แหมไม่เตะตากันเลยเนาะ
ไม่เอานะสนุกออกแค่นี้เรกก้าไม่น่าจะ
ฟังให้ดี นี่เรกก้าเอง ไอ้เจ้าดีเฟกมันเข้ามาในตึกของฉัน ฉันต้องการให้ทุกคนจับมันมาให้ได้ เพราะฉันจะได้ฉีกมันเป็นชิ้นๆ
โอ้โหมาแรงเลย
ไหนบอกว่านางไม่อยู่ที่นี่ไง
ไหนนายบอกว่าสนุกไม่ใช่เหรอ
แล้วเปปเปอร์มินต์ไอสเปกตรัมนั่นมันคืออะไรเหรอ
สเปกตรา สายของเราส่งข่าวมาว่ามันคือ เอ ไอ แต่น่าสงสัยที่มันซ่อนจากทุกอย่างในโปรเจกต์อาร์มสตรองเลยนะสิ
แล้วทำไมเธอถึงเป็นห่วงขนาดนั้นน่ะ
สายบอกว่าเวนโนเล่ไม่เคยเก็บโปรเจกต์ไว้ไม่บอกใคร น่าสงสัยเต็มไปหมดเลย
อะไรนะนี่เธอให้ฉันวิ่งหาเบาะแสบน dark web งั้นเหรอ
ฉันเชื่อสายข่าวฉัน
เธอฟังดูน่าสงสัยยิ่งกว่าแวนเดเล่ซะอีกนะ
เอ้ยใช่ค่ะ
รู้อะไรไหมโดนแคร์ละยังไงฉันก็ออกจากที่นี่อยู่แล้วล่ะ
อยู่นี่เองเจ้าเด็กเปรต <laughs> แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก แกโดนจับแล้ว และจะโดนทุ่มแน่
ฮ่า ฮึบจ้ะเฮ้ยจ้ะฮึ ฮ่า ฮึบจ้ะ ฮึ ฮ่าเฮ้ย ฮึบ จ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ย ฮ่า จ้ะเฮ้ย ฮ่า ฮ่าเฮ้ยฮ่าฮ่า ฮึบเฮ้ย เอส โอ เอส มาเร็ว ฮึจ้ะ ฮึ จ้ะ ฮึ ฮ่าฮึ ฮ่า Power Chord ฮ่า ฮึ ฮึ จ้ะฮึ ฮ่า ฮึ จ้ะ ฮึ จ้ะฮึ ฮ่า ฮึ ฮึจ้ะฮึ ฮึจ้า ฉันโดนล้อมแล้วอ่ะแบบว่ามิ้นถึงเวลาช่วยแล้วหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนชัย เห็นประตูนั่นไหม บางทีอาจหลบยางไปได้นะ แต่ยากหน่อยนะ บันไดมันเยอะ
รู้อะไรไหม ฉันชอบความตื่นเต้น แบบนี้สนุกกว่าแน่ ว้าว โอ้
ใช่ นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะพาไปไหนอะ
ใจเย็น เดี๋ยวก็ดีเอง
อ๋อ งั้นเหรอ ดูข้างหน้าสิ
ฮึ ฮึ ฮู้ วู้ฮู้ วู้ ฮึบ ฮะ ฮึ ฮะ ฮึบ วู้โอ้ว้าว ฮู้ ฮึบ ฮะ ฮะ ฮึบ ยึ วู้ วู้ ย่าฮ่า ยอมรับเธอเปปเปอร์มินต์เธอก็อยากทำใช่ไหมล่ะ
จริงๆก็ไม่ แล้วก็ดูเหมือนนายโดนจับได้แล้วนะ
อืม
แกมาได้เท่านี้แหละ แจ็คเฟรด
จับแน่นๆนะชัย
อะไรนะ เออ เออเฮ้ย เรา อยู่ที่ไหนนะ
เราจริงๆก็ใกล้กับออฟฟิศเรกก้าแล้วนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันได้ผล นี่อะไรเนี่ย บาเรียไฟฟ้าเหรอ ไม่เอานะ
ดีที่ฉันเตรียมไว้ก่อน นายพร้อมหรือยังชัย
พร้อมกับอะไรอะ เปปเปอร์มินต์มาเลย
ยิงมันเลย
ว้าว เธอทำได้ไงเนี่ย
แค่การสลับที่ชั่วคราวน่ะมันค่อนข้างซับซ้อน นายไม่เข้าใจหรอก มันคือระบบลับของ แปดศูนย์แปด น่ะ
เธอทำแบบนี้ได้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ
ไหนบอกไม่ต้องการฉันไง เพราะขนมันน่ะ ดูเหมือนน่าจะโดดไม่ถึงนะ แต่เห็นปุ่มตรงนั้นไหม
ขอเดานะ
ใช่ เรียกฉันสิ ฉันเปิดมันให้นายได้
เออ เธอพูดอย่างกับฉากสอนเล่นในเกมเลยอะ ตาเธอแล้วเปปเปอร์มินต์
เรียกฉันเหรอ
ดูเหมือนจะมีใครได้พลังใหม่นะเนี่ย
นางเอกมาแล้ว ฉันทำให้กรอดนั่น overload ได้นะ เรียกฉันไปสิ
ลองนี่หน่อย
ใช่เลย
เออ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ฮะเฮ้ยเฮ้ยตาเธอแล้วเปปเปอร์มินต์
ได้ละ
เฮ้ย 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 อืม เอ้ยเฮ้ย เปลี่ยนตัวกัน
ให้ช่วยไหม
เฮ้ยเฮ้ยฮะฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ย ฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แหมดีกว่าที่คิดเอาไว้อีกอะ
แน่อยู่แล้วล่ะ ก็ฉันอยู่ด้วยนี่
ตาเธอแล้วเปปเปอร์มินต์
จัดการมันเลยชาย
ลองนี่หน่อย
เรียกฉันเหรอ
ทีมเวิร์กชัยโย
ทนก่อนชัย เราใกล้ถึงแล้ว
แหมก็แผนเข้าออฟฟิศรายการโดยไม่ให้นางรู้พังไม่เป็นท่าเลยเนี่ย
ก็เพราะนายนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นคนถอดมาถึงที่นี่กันเล่า
โอ้ย มันจะไม่ยากขนาดนั้นถ้านายฟังฉันตั้งแต่แรก
ถึงพนักงานทั้งหลายที่ยังไม่ได้ตั๋วงานอาร์มสตรอง นี่เป็นโอกาสสุดท้าย พวกคุณคงไม่อยากพลาดงานนี้แน่
เอาล่ะ มาถึงแล้ว
ทำตัวปกติเข้าไว้
เงียบเกินไปฮะไม่น่าสงสัยจริงแท้
ขอแนะนำ
รากา
วู้ฮู้ วู้ ว้าแกอยากจะประสบความสำเร็จมะ อยากจะ productive หรือเปล่า งั้นแกก็จะต้อง aggressive และเมื่อเด็กเปรตดีเฟกอย่างแกจะหนีแล้วก็ แกก็ได้ตามนั้น
จะได้อะไรยังไงนะ
นายไม่เคารพฉันเลย พอกันที ต้องถอดถุงมือซะแล้ว
ก็เห็นอยู่นะ เธอมีแผนอะไรบ้างไหมเปปเปอร์มินต์
ไม่รู้สิ สู้มั้ง
เออ งานนี้เธอจ่ายฉันสองเท่านะ
แต่ฉันไม่ได้จ้างนายนะ
เฮ้ย
หึ
คู่เอกของนายคือฉันนี่เฮ้ย ฮะเพราะงั้นเตรียมโดนขยี้ได้เลย โอ้เข้ามาเลย
ฮึ ยะ
กินดิ เข้ามาเลย เย้ มีดีแค่นี้เหรอ
เฮ้ยจ้ะ
อยู่นิ่งๆ
ฮะ
เห็นดาว
ไปกันเลย
มาเปลี่ยนตัวกัน
จ้ะเฮ้ยจ้ะ
ให้มันได้อย่างนี้สิ
ฮ่า ฮ่าจ้ะเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะเฮ้ย
กินดิ
จัดไว้ให้แล้ว
ได้เวลารวมวง
ฮึบจ้ะเฮ้ย
มีดีแค่นี้เหรอ
ยะ เฮ้ย ยะเฮ้ย เฮ้ยยะ
ไม่เลว สำหรับดีเฟก เฮ้ เฮ้ ฮะ เฮ้ เฮ้ ฮ่าฮ่าฮ่า เรกาต้องเติมพลัง ใช่ พลังเพิ่มขึ้น
อยากช่วยหน่อยไหม
แท็กทีม
จ้ะเฮ้ยจ้ะจ้ะ อย่าอย่า
พร้อมกันเลยไทย Double Rift
Double Rift เยี่ยม
ชาร์จพลัง เฮ้ย
ลองนี่หน่อย
จัดการมันเลยไทย
ตาเธอแล้วเปปเปอร์มินต์
แบบนี้แหละชอบไหมเรกก้า
คิดว่าจะทำลายบริษัทนี้ได้งั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ เฮ้ไอ้ขยะเปียก โดนทิ้งแน่ เฮ้ย ตายซะไอ้คนล้มเหลว
เปลี่ยนตัวกัน
ไปกันเลย
น้อยเจ้าดีเฟก
ไม่ดีแล้ว
เอาแล้วนะ ไมสโตน ไดรเวอร์ รู้สึกยังไงล่ะ
ลุกขึ้นชัย
แกจะต้องชดใช้ฉันจะขยี้แก ตายซะไอ้คนล้มเหลว
เปปเปอร์มินต์
มาเลย
น้อยเจ้าดีเฟกแกเจ็บแน่ เอาจริงแล้วนะ super charge แกจะต้องชดใช้
ตาเธอแล้วเปปเปอร์มินต์
แบบนี้แหละชอบไหมเรกก้า
เปปเปอร์มินต์ตาเธอ
ไปเลย
ฮ่า ฮ่า Overdrive Flash สถิติโดนทำลายแล้วหัวหน้า
คิดว่าฉันจะแพ้เด็กเปรตอย่างแกงั้นเหรอ
ใช่ คิดไว้แบบนั้นแหละ
อืม แจ๋วได้พาขี้นางแล้ว เก่งมากชาย
ฮะ อืม ฮึบ ว้าว สุดยอดไปเลย ดูเหมือนเราเจอ เอ ไอ แล้ว
มันก็แค่พักจออยู่นะชัย ฮะ เดี๋ยวนะ สเปกตราออกแบบเพื่อควบคุมเหตุผลและมุมมองเหรอ นี่มันทำให้เวนเดลเล่ก็ถึงจิตใจคนได้เลยนะ ฮะ ฮะ ช่วยทำให้มันหยุดได้ไหม ฉันพยายามตั้งสมาธิอยู่ ฮะ เออ นายทำอะไรไปนะ
ก็ทำให้มันหยุดไง
เรก้าช่วยบอกทีว่าจะจัดการกับดีเฟก ที่จะคุยกับใครอยู่เนี่ย
ผมชื่อชัย ไม่ใช่ดีเฟก
แล้วเรก้าล่ะ
ฮึโอ้ไม่ได้ข่าวเหรอ ดูเหมือนคุณต้องหาหัวหน้าฝ่ายผลิตคนใหม่นะ
นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน
โอ้ ประชุมนี้เริ่มเดือดซะแล้วสิ
คุณอยากให้เลื่อนประชุมนี้ไหมครับ
ซอนโซ่ที่รักเธอปิดไมค์อยู่นะ
ที่ฉันจะบอกก็คือ
โคซิก้าส่งลูกน้องเธอไปฝ่ายผลิตเดี๋ยวนี้เลย
เออเออได้ได้ค่ะ
เออฮึบเอาเลย ส่งมาแค่ไหนก็เชิญ เห็นนี่ไหม เปปเปอร์มินต์กับฉันจะเตะตูดนายด้วยอุปกรณ์ของนายเอง
เปปเปอร์มินต์เหรอ
ถ้าแค่นี้ยังไม่พอนะ ดูแขนฉันสิ มันทำกีตาร์มาฟาดนายได้
เจ้าโง่เอ้ยวันนี้เลย
โอ้ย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 
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยอ้า